สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางยานิละมาเตะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนบ้านกาลูบี อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล โรงเรียนบ้านกาลูบีเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นอนุบาลปีที่สามและชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้นนะคะ สองร้อยสิบสาม คน ที่มาของแรงบันดาลใจและก็ปัญหาในการจัดประสบการณ์ในครั้งนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ในระยะที่ผ่านมา โรงเรียนไม่สามารถที่จะเปิดทำการเรียนการสอนได้ตามปกติ ทำให้การจัดการเรียนการสอนนั้นค่อนข้างมีปัญหากับเด็กปฐมวัย ทางโรงเรียนก็สามารถจัดการเรียนการสอนในขณะนั้นนะคะ ได้สองรูปแบบก็คือแบบ on hand และแบบออนไลน์ ส่วนการเรียนการสอนแบบออนไลน์นั้น ไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กปฐมวัยได้ เนื่องจากเครื่องมือสื่อสารนั้นมีไม่เพียงพอ ผู้ปกครองทำงานนอกบ้าน และต้องใช้เครื่องมือสื่อสารไปยังที่ทำงาน ทำให้เด็กไม่มีเครื่องมือสื่อสารในการเรียนรู้ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังพบปัญหาในการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ก็คือว่าเด็กนั้นไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ เนื่องจากพ่อกับแม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน ทำงานต่างจังหวัดบ้างนะคะ ทำให้เด็กนั้นต้องอาศัยอยู่กับปู่ ย่า ตายาย และบางคนก็อาศัยอยู่กับญาติ ซึ่งผู้ที่เด็กๆอาศัยอยู่ด้วยนั้นนะคะ ก็ไม่มีความรู้ ไม่มีเวลาที่จะสอนการบ้านเด็ก ส่วนที่เป็นใบงานนะคะ ที่ครูให้ทำนั้นส่งกลับมาก็ไม่สมบูรณ์ บางคนใบงานเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ ก็จริงนะคะ แต่ผู้ปกครองเป็นคนทำให้เด็กนะคะ ซึ่งเด็กนั้นไม่ได้ทำด้วยตนเอง เมื่อมีการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์เต็มรูปแบบ ทำให้ข้าพเจ้าสังเกตเห็นได้ว่า เด็กห้องของข้าพเจ้าเอง ขณะทำกิจกรรมต่างๆในห้องเรียน รวมไปถึงกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ด้วย เด็กขาดทักษะการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่เป็นของตนเอง ไม่มีความมั่นใจ ไม่ปฏิสัมพันธ์ในการทำงานทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อน ไม่กล้าแสดงออก หรือทำกิจกรรมด้วยตนเอง นอกจากนั้น ยังส่งผลถึงกล้ามเนื้อมัดเล็กไม่แข็งแรงนะคะ ไม่ประสานสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อมือกับตาด้วย ทำให้เด็กไม่ได้พัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะคะทำให้ข้าพเจ้าได้เล็งเห็นถึงปัญหา ทำให้เกิดแรงบันดาลใจจึงได้เขียนประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล สาม โดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์จากวัสดุธรรมชาติ เพื่อจะได้ต่อยอดให้เด็กนักเรียนของข้าพเจ้านะคะมีพัฒนาการที่ดีทั้งสี่ด้านสมบูรณ์เหมาะสมตามวัยต่อไป โดยได้ดำเนินการดังนี้ ก็คือมีการประชุมปรึกษาหารือ พี แอล ซี เป็นกิจกรรมที่ทำกันในระดับชั้นประถมวัยคุยถึงปัญหาที่พบกระบวนการที่จะแก้ว่าเราจะแก้ปัญหากันอย่างไร แล้วข้าพเจ้าก็ได้ค้นพบว่าเด็กในวัยนี้นะคะก็เป็นวัยแห่งจินตนาการและคิดสร้างสรรค์นะคะชอบเล่นอย่างสนุกสนานผ่านการลงมือทำข้าพเจ้าก็เลยเล็งเห็นว่าจะจัดประสบการณ์โดยการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะจากวัสดุธรรมชาติเพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กอนุบาลชั้นปีที่สามนะคะหลังจากได้กระบวนการแล้วข้าพเจ้าก็เริ่มเขียนแผนการจัดประสบการณ์ ทั้งนี้ก็ได้นำกระบวนการ Active Learning นะคะเข้ามาร่วมในการเขียนแผนการจัดประสบการณ์เพื่อให้เด็กนั้นได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำเขาได้คิดแก้ปัญหาวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันเป็นกลุ่มอย่างสนุกสนานและก็มีความสุข ใช้ภาษาพูดในการนำเสนอผลงานอย่างสร้างสรรค์นะคะผ่านงานศิลปะ หลังจากนั้นนะคะข้าพเจ้าก็ได้นำแผนการจัดประสบการณ์นะคะให้ผู้เชี่ยวชาญอ่านและให้คำแนะนำเพื่อที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป จากนั้นก็ได้ออกแบบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์จากวัสดุธรรมชาติเพื่อให้สอดคล้องกับแผนการจัดประสบการณ์ในครั้งนี้และในหนึ่งภาคเรียนนะคะซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลายได้แก่การวาดภาพการระบายสีการปั้นการปะติด การสานการพิมพ์ภาพและก็การประดิษฐ์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ได้นำกิจกรรมต่างๆดังกล่าวลงสู่ตัวเด็ก ทั้งที่เป็นกิจกรรมกลุ่มและเดี่ยว จัดให้กับเด็กสัปดาห์ละสองครั้ง ในการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กในแต่ละครั้งนะคะข้าพเจ้าก็จะสังเกตพฤติกรรมของเด็กไปด้วยโดยใช้แบบบันทึกการสังเกตพฤติกรรม เพื่อทราบถึงการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ว่าอยู่ในระดับใดโดยข้าพเจ้าก็ได้ประเมินตามแบบที่ได้วางไว้ส่งผลให้เด็กจำนวน สิบเก้า คนมีการประเมินอยู่ในระดับดีมากจำนวน สิบเจ็ด คนนะคะซึ่งคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสี่เจ็ด และมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีจำนวนสองคนนะคะ คิดเป็นร้อยละก็คือ สิบจุดห้าสอง ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกภูมิใจ และมีแรงบันดาลใจที่ผลของการจัดกิจกรรมนั้นสามารถเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้เพื่อศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าได้พูดถึงข้างต้นจะเกิดประโยชน์ ได้รับการสนับสนุนและคำชี้แนะจากคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง เพื่อเป็นการพัฒนาเด็กและเยาวชนของชาติต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ